เพื่อนๆ วันนี้ยายพามาทำแกงสับปะรดนะ เทกะทิลงไป ใส่พริกแกงลงไป ไม่ใส่หมด เพราะยายทำไม่เยอะ ยายทำนิดเดียว ทำถ้วยเดียวเพราะไม่มีใครกินกับยาย ก็มี กะทิ พริกแกง หอยแมลงภู่ น้ำตาล สับปะรด น้ำปลา ซีอิ๊ว เกลือ ชูรส มาดูขั้นตอนกัน ยายก็จะเคี่ยว กะทิให้ขึ้นเงา ถ้าเพื่อนๆ จะเอาประหยัดเวลาแล้วก็ให้แตกเงาไวก็คือ เอาไปผัดกับน้ำมัน ยายก็เอาไม่เงามากหรอก เอาแค่พอประมาณ อย่าไปกินมันมันเยอะ ถ้าใครอยากได้เงาเงาก็เคี่ยวไปเคี่ยวไปจนให้มันแตกมันนะ เคี่ยวให้แตกมัน พริกมันเหลือหน่อยหนึ่งยายก็ใส่หมดเลยนะ ประมาณ2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะนะพริกนะ ถ้าเราเคี่ยวกะทิแห้งๆแบบนี้นะเพื่อนมันจะแตกไว แตกมันไวมากเนี่ย ไอ้ที่ร้อนจัดๆข้างๆเนี่ยคือมันทั้งนั้นนะ เห็นไหมขึ้นเงาแล้ว บางคนเขาก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันแล้วก็เอาพริกลงไปผัด ให้มันขึ้นเงาก็เหมือนกัน แต่ยายไม่เอายายผัดไปเลยพร้อมกัน กะทิกับ พริกเคี่ยวไปพร้อมกันเลย เห็นไหมเพื่อนๆขึ้นเงาแล้วเห็นไหม เสร็จแล้ว ยายก็จะเอา หอยลงไปผัดด้วยเลย หอยนี่ยายล้าง3 ครั้งนะบีบบีบบีบให้ขี้มันออก แล้วยายก็ล้างล้างจนเกลี้ยงอ่ะ เพราะว่า ยายไม่ชอบขี้หอย แล้วก็ใส่สับปะรดลงไปเลย แล้วก็ราด กะทิลงไป นี่คือวิธีทำแบบง่ายๆของยายนะเพื่อนๆ เนี่ยก็ได้2ถ้วย ระหว่างรอแกง ยายจะพูดถึงน้ำพริกกะปิเนาะ น้ำพริกกะปิสมัยโบราณเขาจะตำข้น เพราะมันเป็นเครื่องจิ้ม คนโบราณจะใช้จิ้มเอา ใช้ผักจิ้มแล้วก็กิน แต่สมัยใหม่อ่ะ เขาต้องทำใสเพราะอะไร สมัยใหม่เขาจะถนัดตัก พริกกะปิ สังเกตเวลายายตำอ่ะ ยายก็ติดโบราณเนาะ จะตำข้น ลูกชายก็บอกไม่ข้นจัง ก็ต้องบางทีก็ต้องเติม ถ้าจะให้ใสก็คือเติมน้ำสุก เติมน้ำสุกลงไป แล้วก็ เอาอยู่ในครกอ่ะ แล้วก็ยียียีให้น้ำให้เข้ากัน ยายจะปรุงแล้วนะ ใส่เกลือไปหน่อยแล้วเมื่อกี้ ใส่เกลือใส่ซอสแล้วใส่น้ำปลา น้ำตาลใส่ มันต้องมีรส เปรี้ยวนะ เปรี้ยว เปรี้ยวอะไรอ่ะ บีบน้ำตาลให้แตกก่อน เปรี้ยว เปรี้ยวสับปะรด หวานน้ำตาล เค็มจากน้ำปลา เกลือ ซอส จะอร่อยเพื่อนๆ ขอใส่นี่หน่อย น้ำปลา รสชาติปรุงตามเราชอบนะเพื่อนๆ เราชอบกินแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเลย แต่ที่ยายบอกนี่คือถ้ารสชาติแกงสับปะรดมันก็จะมีเปรี้ยวหวานเค็ม หวาน หวาน ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะ หวานปลายลิ้นอะ หวาน แล้วก็มันจากกะทิเนี่ย เติมชูรสอีกหน่อยได้ที่เลย ชูรสใส่ไปเลย บางคนก็บอกว่า ไม่กินชูรส ถ้าเขาไม่กินได้มันก็ดีเนาะ แต่ยายไม่ได้เลย ขาดชูรสแล้วมันไม่อร่อย บางทีไปกินก๋วยเตี๋ยวยังขอเติมชูรสเลยนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วเพื่อนๆ ยายจะใส่มะกรูดนะ ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดยายล้างไว้แล้ว ล้างไว้แล้วมันผึ่งไว้มันแห้ง ไม่อยากให้มันเน่า อร่อยมากเลยนะ หวานสับปะรด กลิ่นสับปะรดออก เค็ม หวาน มันกะทิ อร่อยมาก เสร็จแล้วเพื่อนๆ แกงสับปะรดของยาย ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ